สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรภัสสรณ์ ไฮงาม รหัสนักศึกษา 1166104006232-2 นะคะ วันนี้จะมาเขียน SQL ข้อ 4 ค่ะ ก็คือแสดงรายชื่อ type วิดีโอใดที่มีจำนวนรวมรายได้จากการเช่าน้อยที่สุด อันดับแรกก็จะทำการ connect ระบบฐานข้อมูลเราก่อนนะคะ โอเค connect เสร็จเราก็จะมาทำการ select กันเลย select โดยโจทย์ต้องการให้เราแสดงรายชื่อ type video นะคะ เราก็จะเป็น type video จากตารางวิดีโอ ก็จะเป็น type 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 video type video จากตารางวิดีโอนะคะ โอเค โอ้โอ้ผิดอัน โอเค type video จากตารางวิดีโอ แล้วเราก็จะทำการ sum นะคะ เพราะว่าต้องการจำนวนรวมรายได้จากการเช่าที่น้อยที่สุด เราก็จะทำการ sum กัน sum แล้วก็เป็น to number เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าเราใช้ราคา price เนี่ย price ที่เราต้องการแสดงอ่ะ มันเป็นวาชา2นะคะ เราก็จะต้องเป็น to number แล้วก็เป็น replace นะคะ เพื่อให้สามารถเอาตัววาชา2เนี่ย มาทำการ sum ได้นะคะ ก็จะเป็น to number to number แล้วก็ใน to number ก็จะเป็นตัว replace ใช่ เราจะมาทำตัวใน to number ก็จะเป็นตัว replace นะคะ place replace และในตัว replace ก็จะเป็น price ในตารางวิดีโอนะคะ ก็จะเป็น v price ce v price แล้วก็ตามด้วยดอลลาร์ แล้วก็ตามด้วยตัวนี้ แล้วเราก็จะทำการ add ชื่อกันนะคะ เพื่อที่จะใช้ในการเก็บตัว sum ตัวนี้ เราก็จะ add เป็นตัว total revenue นะคะ ก็คือเป็นรายได้ที่ใช้ในการเก็บ เราจะใช้เป็นตัวรายได้ revenue นะคะ UE revenue โอเค ถัดมาจะเป็นตัว from นะคะ โดยเราจะ from จากตาราง rental form from rental ตัว R นะคะ แล้วเราก็จะทำการ join ตัวตาราง rental กับตารางวิดีโอนะคะ join ตาราง rental กับตารางวิดีโอก็จะเป็นวิดีโอ v on โอ On นะคะเราจะทำการ on ตาราง rental video number นะคะ เป็นคอลัมน์นี้ที่เราจะใช้การจอยกัน rental video number เท่ากับ video number ของตารางวิดีโอนะคะ แล้วเราก็จะทำการ group by ตัว type กันเอง type video กันนั่นเอง group by group by by โอเค แล้วก็ v type video นะคะ ตัวนี้ เมื่อทำการ group by เสร็จนะคะ เราก็จะทำการเข้าเงื่อนไขเพื่อที่จะได้หาว่ารายชื่อ type video ใดที่มีจำนวนรายได้รวมจากการเช่าน้อยที่สุดนะคะ โดยเราจะใช้เงื่อนไข having ค่ะ having แล้วเราก็จะทำการ sum แล้วก็ข้างในจะเป็น to number เหมือนเดิมนะคะ number ใน to number ก็จะมี replace ce ดิ replace โอเค แล้วใน replace ก็จะมี v.price เหมือนเดิมนะคะ v.price ce v.price ใน v.price ข้างๆ v ถัดจาก v.price ก็จะเป็นตัวดอลลาร์ ตัวดอลลาร์แล้วก็จะเป็นตัวโค้ดนะคะ เท่ากับ ถัดไปเราจะไปเข้า select ที่เป็นของ subquery นะคะเพื่อที่จะได้หาว่าตัวรายได้จำนวนรายได้ที่เกิดจากไอที่จากการเช่าน้อยที่สุดเนี่ยมันคือเท่าไหร่ ก็จะเป็น select นะคะ select min นั่นเอง เพื่อที่จะหารายได้น้อยที่สุด select min select min select min โดยเราจะเก็บ min ไว้ใน total revenue นะคะ ค่า min ใน total revenue revenue UE revenue อย่างนี้โอเค แล้วเราก็จะมา from กันนะคะ from โดย from เนี่ยเราก็จะ from จากตัว sum อันนี้อีกทีนึงนะคะ เราก็เลยต้องมาใส่เป็นตัว subquery เพิ่มอีกตัวหนึ่งค่ะ อ๋อ ใช่ ก็จะเป็นตัว select ct select นะคะ แล้วก็เป็นตัว sum ในตัว sum ก็จะเป็นตัว to number เหมือนเดิมนะคะ ถัดจาก to number ในตัว to number ก็จะเป็นตัว replace เหมือนเดิม replace p l a c e replace และในตัว replace ก็จะเป็นตัว v price เหมือนเดิม c ถัดจาก v price ก็จะเป็นตัวดอลลาร์แล้วก็ตัวนี้ แล้วก็ add total ไม่ใช่สิ total มันตัว o total underscore revenue นะคะ revenue โอเค ถัดจากอันนั้นเราก็จะมาทำการ from กันนะคะ from เราจะ from ตัว from จากตาราง rental นั่นเอง แล้วเราก็ต้องทำการจอยตาราง rental ตารางวิดีโอกันค่ะ จอยตาราง rental join join นะคะ video on ตัว rental column video rental column video column video number นะคะ ก็จะเป็น video underscore number เท่ากับ v dot r dot v price c e min total โอเค แล้วก็เป็น video number เหมือนเดิมนะคะ video underscore number โอเค แล้วเราก็จะทำการ group by กัน group by ตัว type ของวิดีโอนะคะ ก็จะเป็น v type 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 video นะคะ แล้วเราก็จะทำการใส่เครื่องหมายใส่ตัววงเล็บปิด แล้วเราก็จะมาวงเล็บปิดในตัว select ตัว having นะคะ แล้วเราก็จะทำการใส่เครื่องหมาย ทีนี้เราจะมาลองรันกันนะคะว่าได้ไหมเอ่ย ติดตัว ชื่อ inner operator Sum video v video to อ้อนี่ไง เจอแล้ว ตัวนี้นะคะ เราก็จะมาลอง run อีกรอบหนึ่งขึ้นแล้วนะคะ จากโจทย์ก็คือต้องการแสดงรายชื่อ type วิดีโอที่มีจำนวนรวมรายได้จากการเช่าน้อยที่สุดนะคะ ก็จะเป็น type horror นะคะ มีจำนวนรายได้การเช่า 1.5 นั่นเอง ขอบคุณค่ะ